สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกับมาดามคำนวณคือเก่าเนาะในทางช่อง YouTube มาดามจะมาวางแนวทางของ ลาวสามัคคีเป็นจังใดพ่อแม่พี่น้องมีผู้ใดใดผู้ใดตามกับมาดามบ่เนาะลาวสามัคคี แตกสุดๆนะคะของมาดามคำนวณ เข้าไปสามตัวโต๊ดสองตัวบนล่าง แตกกระชอน ผู้ใดเป็นแฟนคลับจับตามองชอบก็จัดขัดก็ผ่านเลขทุกตัวเอามาแค่เป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเลขมีเข้ามีหลุดเด้อค่ะเด้อชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับมาดามในเด้อพ่อแม่พี่น้อง ให้เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันเนาะค่ะเนาะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้เห็นทุกคลิปที่มาดามลงไปเนาะแล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชม ไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆเพราะเลขทุกตัวให้แค่เป็นแนวทางเด้อค่ะเด้อ เฮามาติดตามชมต่อว่าเจ็ดเซียนดังของผู้ใดจะเข้าจะปังอีกเนาะมาเบิ่งของมาดามดูบัดนี้ประวัติเข้าคักบ่พ่อแม่พี่น้อง ให้ ตัววิ่งตัวรูดเก้ากับหนึ่งลาวสามัคคีสองทุ่มครึ่งเด้อค่ะจะมีทุกวันเนาะ จะมีทุกวันแล้วก็ตัวกันเจ็ดเก้าโอเก้าเจ็ดเข้าไปตรงๆ เก้าเจ็ดแล้วก็หนึ่งเจ็ดเข้าไปแตกสามตัวเก้าหนึ่งเจ็ด สามตัวตด เข้ามาแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้อง สามตัวตดนี่สองงวดแล้วเด้ ตั้งแต่ เริ่มทำ ตั้งแต่เริ่มทำอัน ลาวสามัคคีนี่งวดนี้ก็เข้าเด้อค่ะ สามตัวโตดสองตัวบน เข้ามาแล้ว สองครั้งแล้วพ่อแม่พี่น้องตั้งแต่ว่าเริ่มทำ เริ่มทำของอันลาวสามัคคีเนาะเพิ่งอันเฮ็ดบ่โดนเด้พ่อแม่พี่น้อง เริ่มต้นวันที่เท่าใดล่ะ เริ่มต้นวันที่ประมาณวันที่ เริ่มต้นวันที่สองเดือนนี้ล่ะพ่อแม่พี่น้อง เข้าไปที่สี่ห้าล่ะ เอาบาดนี้มาจับตามอง ว่าของมาดามสิเป็นจังใดเดินดีเด้อค่ะ แล้วก็ไม่ให้เยอะด้วยนะ ให้แค่สี่หาง ให้แค่สี่หาง ถือว่าเดินดี นี่แหละเพิ่นว่าลาวพัฒนาเพิ่นอยากได้สี่หางอยู่มาดามคุยกับเจ็ดเซียนดังแล้วเพิ่นตกลง เข้าก็เข้าหลุดก็หลุดว่าซั่น เอฟ ซี ว่าเอ้าใจถึงสุคน เอฟ ซี ก็ใจถึง เซียนก็ใจถึง จัดให้ตามคำขอรอค่ะรอ มื้อนี้ไผสิตามของมาดามคำนวณลาวสามัคคีสองทุ่มครึ่งคืนนี้จับตามอง มาดามให้วันนี้รูดลาวสามัคคีแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้องผู้ใดสิไปก็มาดาม รูดลาวสามัคคีสองทุ่มครึ่งคืนนี้ แปดกับศูนย์สองตัวสี่หางแปดสี่แปดหก ศูนย์สี่ศูนย์หก เบิ้ลจะเป็นแปดแปดศูนย์ศูนย์สามตัวสามหาง แปดศูนย์สี่แปดศูนย์หก เน้นสองตัวเน้นสองหาง สองตัวเน้นสามหางพ่อแม่พี่น้อง เน้นที่ลูกเอ่อศูนย์เด้อรูดที่ศูนย์เน้นไปที่แปดหกศูนย์สี่ศูนย์หก สามตัวเน้นสองหางแปดศูนย์สี่แปดศูนย์หกแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของมาดามวันนี้เนาะแล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของชอเชษชัยของชอเชษชัยก็เข้าไปเด้ เอาบ่เขียนอันนี้ให้เพิ่นเนาะของชอเชษชัยก็ได้ ของชอเชษชัยก็เข้าไปเนาะค่ะ หนึ่งเก้าเจ็ดล่างเจ็ดหนึ่ง ของชอเชษชัยเข้าไปที่เก้าเจ็ดเจ็ดเก้า มื้อนี้ผู้ใดเป็นแฟนคลับชอเชษชัยจับตามอง ลาวสามัคคี เจ็ดเซียนดังของไผสิเข้าสิปังมื้อนี้ มาตามต่อชอแช่ใจให้มาวันนี้รูดลาวสามัคคีสองทุ่มครึ่งคืนนี้หนึ่งกับสามสองตัว สี่หาง สามเจ็ดสามเก้าหนึ่งแปดหนึ่งเก้าตัวกันหนึ่งสามเม็ดเดียวสามตัวสามหาง สามหนึ่งแปดสามหนึ่งเก้าสามเจ็ดสามเด้อค่ะสองตัวเน้นสองหาง สามเจ็ดสามเก้าสามตัวเน้นหางเดียวสามเจ็ดสามอ่ะแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้องถ้าใครจะตามของชอเชษชัยวันนี้แล้วไปต่อเป็นของซองสุวรรณผู้น่ะเข้าไปสามคนบุญได้พ่อแม่พี่น้องเล่าสามัคคี เจ็ดเซียนดังเข้าไปสามเซียนผู้น่ะเมื่อวาน ของซองสุวรรณก็เข้าไปหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง มื้อนี้มือใหม่ไปใหม่เพราะว่าลาวสามัคคีมีทุกวัน ซองสุวรรณให้มาวันนี้รูดของเพิ่นเข้าตัวนินตัวจอเด่น รูดลาวสามัคคีสองทุ่มครึ่งคืนนี้สี่กับหกสองตัวสี่หาง ให้แค่สี่หาง จังจังพ่อแม่พี่น้อง ไม่เยอะ สองตัวสี่หาง สี่เจ็ด สี่เก้า หกเจ็ดหกเก้า ตัวกันจะเป็นแปดสี่แปดเนาะสี่แปดสามตัวสามหางสี่หกเจ็ดสี่หก เก้าสี่สี่แปดสองตัวเน้นสองหางเน้นไปที่สี่เก้าหกเจ็ด สามตัวเน้นสองหางสี่หกเจ็ดแล้วก็สี่สี่แปดอ่ะแคปหน้าจอมือนี่ คันผู้ใดสิไปกับ ซองสุวรรณเนาะถือว่าเข้าว่าผ่านว่าปังของซองสุวรรณเนาะแล้วของเซียนหนุ่มเข้าแล้วหลุดพ่อแม่พี่น้อง ของเซียนหนุ่มงวดที่ผ่านมาของเพิ่นแตกสามตัวโตดเด้สามตัวโตดหรือสามตัวตรงๆล่ะนี่สามตัวโตดสองตัวบนล่างนี่เห็นบ่ถ้าลาวสามัคคีขันเข่าเข่าแบบนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อสองตัวบนล่างแล้วก็แตกสามตัวโตดของเซียนหนุ่มแต่ว่าเมื่อวานบ่ผ่านต้องกราบขอโทษขออภัยเข้าแล้วหลุดมื้อนี้มาไปใหม่บาดนี่ผู้ใดเป็นแฟนคลับของเซียนหนุ่มวันนี้ตามตามพ่อแม่พี่น้องเซียนหนุ่มให้มาวันนี้รูดลาวสามัคคีสองทุ่มครึ่งคืนนี้เก้ากับเจ็ดสองตัวสี่หางเก้าสี่เก้าห้าเจ็ดสี่เจ็ดห้าตัวกันจะเป็นเก้าหกสองตัวสามตัวสามหางเก้าเจ็ดสี่เก้าเจ็ดห้าเก้าเจ็ดหกสองตัวเน้นสองหางเก้าห้าเจ็ดสี่เด้อค่ะสามตัวเน้นหางเดียวเก้าเจ็ดสี่เอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของเซียนหนุ่มวันนี้เนาะกราบขอบคุณขอบคุณเซียนหนุ่มเด้อค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาว่างทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆเอาต่อไปเป็นของเลขลับนางฟ้าของเลขลับนางฟ้านี่ก็ถือว่าเดินดีเด้อพ่อแม่พี่น้องของเพิ่นก็เข้าไปหลายรอบคือกันเด้ลาวสามัคคีนี่เข้าดีเด้เอาเปิดมือก็บ่ทำงานดอกพ่อแม่พี่น้องน่ะของเพิ่นก็เข้าสองหาเนาะงวดวันที่สิบเอ็ดวันนี้วันใหม่ไปใหม่เดือนดีสุคนพ่อแม่พี่น้องแต่ว่าสลับสับเปลี่ยนกันสิตามของผู้ใดก็ให้ตามของผู้นั้นเนาะบ่กล้าหลุดเพราะสิบงวดคือเพิ่นว่านั่นล่ะวันนี้ของเลขลับนางฟ้าให้มารูดลาวสามัคคีสี่กับหกสองตัวสี่หางสี่เจ็ดสี่แปดหกเจ็ดหกแปดตัวกันเจ็ดเอ้ยตัวกันสี่เก้าตรงกับของไผเนาะเลขของเลขลับนางฟ้านี่มีตัวมีตรงกันอยู่เด้นี่เนาะสามตัวสามหางก็จะมีสี่หกเจ็ดสี่หกแปดเด้อค่ะสองตัวเน้นสองหางหกเจ็ดหกแปดสามตัวเน้นสามสองหางสี่หกเจ็ดสี่หกแปดอ่ะแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของเลขลับนางฟ้าเนาะเพิ่นเน้นหกรูดหกเด้อพ่อแม่พี่น้องอ่ะวันนี้วันใหม่ไปใหม่ขอบคุณขอบคุณเลขลับนางฟ้าแล้วก็ล็อกกิ๊กพารวยบ่ผ่านเนาะต้องกราบขอโทษขออภัยวันนี้วันใหม่ไปใหม่นะคะล็อกกิ๊กพารวย ล็อกกี้พารวยให้มาวันนี้ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อแม่พี่น้อง ล็อกกี้พารวยให้มาวันนี้รูด ลาวสามัคคีสองทุ่มครึ่งคืนนี้ สี่กับหก สองตัวสี่หาง สี่หนึ่ง สี่สอง หกหนึ่ง หกสอง เบิ้ลจะเป็นสี่สี่ สามตัวสามหาง สี่หกหนึ่ง สี่หกสอง สี่สี่หก สองตัวเน้น สองหาง เน้นไปที่สี่สองแล้วก็หกหนึ่ง สามตัวเน้นหางเดียวสี่หกหนึ่งแล้วค่ะ เอาแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของล็อกกิ๊ก พารวยเนาะ ต่อไปเป็นของเลขมีที่มากับบ่ผ่านตัวนี้ เลขมีที่มาคือบ่ไปพากันเป็นหยังประท้วงหยังน้อ เลขมีที่มาประท้วงอีหยังน้อคือบ่ไปมื้อนี้มื้อใหม่ไปใหม่เนาะ เลขมีที่มาให้มาวันนี้รูด ลาวสามัคคีสองทุ่มครึ่งคืนนี้ แปดกับเก้าสองตัว สี่หาง แปดหนึ่ง แปดศูนย์ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง ตัวกันก็จะเป็นแปดสอง เก้าสอง สามตัวสามหาง แปดเก้าศูนย์ แปดเก้าหนึ่ง แปดเก้าสอง สองตัวเน้นสามหาง แปดศูนย์ แปดหนึ่ง เก้าศูนย์นะคะ สามตัวเน้นหางเดียว แปดเก้าศูนย์ เอาแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของเลขมีที่มาจังใดก็กราบขอบบุญขอบคุณเลขมีที่มาเด้อค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางเนาะ แล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณเจ็ดเซียนดังที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะค่ะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง อ่ะ แล้วก็เลขทุกตัวเอามาแค่เป็นแนวทางพ่อแม่พี่น้อง กราบขอบบุญขอบคุณสู่กูสู่คนที่เข้ามาติดตามชมเนาะ แล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเนาะค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณหลายๆ คลิปนี้ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดี ให้ได้ไปซอบ่แม่นสปป.ลาวเด้นี่ ให้ได้ไปลาวสามัคคีกันสู่คู่สู่คนเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ